สไลด์สุดท้าย คุณครูให้หนูคัดลายมือ และจะแช่สไลด์ไว้นานๆสำหรับให้เด็กๆคัดลายมืออ้าววางมือก่อน ตอนนี้ทุกคนวางมือ ต่อไปนะคะมาดูภาชนะใส่อาหารที่ควรรู้จัก นะคะ มาดูชนิดแรก อะไรคะบรรทัดแรก มีจาน ชาม ถ้วย ช้อน ส้อม หม้อ กะละมัง กระทะ ตะหลิว เอาใหม่พร้อมๆกันลูกจาน ชาม ตอนนี้คุณครูยังไม่สั่งให้เขียนเลยทุกคนวางดินสอ คุณครูไม่ต้องการความเร็วว่าจะต้องแข่งกันลูกจะให้คัดลายมือสวยๆแต่ตอนนี้ยังไม่ได้สั่งให้คัดให้หนูช่วยกันอ่านก่อน นะคะเอาใหม่พร้อมๆกันลูกจาน ชาม ถ้วย ถ้วย ช้อน ช้อน ส้อม ส้อม หม้อ หม้อ กะละมัง กะละมัง กระทะ กระทะ ตะหลิว ตะหลิว ทีนี้นะคะหยิบดินสอขึ้นมาให้นักเรียนคัดลายมือ เหมือนเรียนวิชาภาษาไทยเขียนทุกบรรทัด เขียนด้วยว่าภาชนะ ใส่อาหารที่ควรรู้จักคัดลายมือลงไป เขียนให้สวยที่สุดเลย คัดลายมือสวยๆนะคะภาชนะใส่อาหารที่ควรรู้จัก มีบรรทัดละ3คำนะคะ เขียนลายมือสวยๆนะคะ คัดทั้งหมดทุกคำเลยนะลูก คัดเสร็จแล้วขีดเส้นใต้นะคะ เขียนหมดเลยลูกมันไม่เขียนคะ
โดนกบหลอกครับ ก็เรากบหลอกอะไร ให้กูดูดิ
คัดให้สวยนะคะ ภาชนะใส่อาหารที่ควรรู้จัก บรรทัดแรกจาน ชาม ถ้วย บรรทัดที่สองช้อนส้อม หม้อ บรรทัดที่สามกะละมังกระทะ ตะหลิว เสร็จแล้วขีดเส้นใต้นะคะ นักเรียนหญิงน่ารักมากวันนี้ไม่มีเสียงคุยเลยนะลูกตั้งใจเรียนมากเลยนะคะ คนเสร็จเร็วไม่ใช่คนเก่งนะคะต้องคนลายมือสวยนะคะเขียนตัวตรงๆ หัวกลมๆโตๆนะคะ ตอนนี้มีบางคนเขียนเสร็จแล้วเด็กหญิงกชพัฒน์แป้นพัฒน์นะคะคัดลายมือเสร็จแล้ว แล้วก็ลายมือสวยด้วยนะคะ เห็นไหมคะลูกนะคะ ลายมือสวยด้วยแล้วก็เขียนได้ถูกต้อง นะคะวันนี้เราฝึกคัดลายมือนะคะ โอ้ยเสร็จแล้วตั้งหลายคน ของเด็กชาย
สุภสิทธิ์
สุภสินแนบนุชนะคะสุภสินต้อง แก้ไขลายมืออีกนิดนึงลูก สุภสินลายมือนะคะก็หนูยังเขียนไม่ถูก ภาชนะเป็นภาชะเห็นไหมลูกใส่อาหารไม่มีสระอะหนูใส่หนูไปแก้ไขนะคะ แก้ไขถูกต้องลูก เขียนเช่นคำว่าตะหลิวเขียนตัวต่อเต่าเกินบรรทัด <laughs> ตัววอแหวนไม่เต็มบรรทัดเห็นไหมลูกเอาใหม่ลูกแก้ไขนะคะลายมือจะได้สวยๆเหมือนกับ เพื่อนนะคะ มาดูคนต่อไปสิรินันท์สิรินันท์ สิรินันท์ก็คัดได้สวยงาม นะคะ ห้องนี้ลายมือสวยหลายคน ต่อไปเป็นของพลอยพยา พลอยพยาก็ลายมือสวยนะคะ พลอยพยา ต่อไป ของน้องเฉลิมเกต โอ้เฉลิมเกตก็ลายมือสวยลูก นะคะ แข่งกับเพื่อน ปลายทางนะคะ มาดูคนต่อไปบ้าง ของเด็กหญิงสุภนันท์ สุภนันท์ นะคะ นักเรียนชายไม่ยอมของผมก็ สวยงามเหมือนกันของเด็กชายกสิดิตเด็กชายกสิดิตกสิดิตก็ตั้งใจเรียนนะลูกเขาไม่คุยเลยนะคะ ลายมือก็ดีด้วยลูก นะคะแต่ว่าแก้ไขนิดหน่อยตรงพยายามเขียนให้ตัวเต็มบรรทัดนะลูก นะคะ หัวกลมๆใช้ได้แล้วแต่ว่าเขียนยังไม่ค่อยเต็มบรรทัดเท่าไหร่เห็นไหมลูกแก้ไขอีกนิดหน่อยนะคะแต่ก็ถือว่าเก่งวันนี้น่ารักมาก เอาใครส่งแล้วกลับไปนั่งที่ นะคะ อยากมาโชว์กันใหญ่เลย คืนส่งครูไว้ลูกเดี๋ยวครูไปตรวจนะคะ เก่งลูกเก่งหลายคนนะคะ บางคนก็ตัวเล็กเกินไปไปแก้ไขนะลูกปีละพล ยุทธวารีชัยก็ไปแก้ไขนะคะเขียนให้ตัวเต็มบรรทัดนะลูก
เรานึกเฉยๆ เผื่อเอามาดีกว่าตอนเพื่อนเอามาที่ห้องแล้วแต่ว่าคือเด็ก
นักเรียนคะเสร็จแล้วไว้ที่นักเรียนก่อนนะคะขีดเส้นใต้เรียบร้อย ค่ะต่อไปมาดูว่าสัปดาห์หน้า นักเรียนจะต้องเรียนเรื่องอะไรนะคะ สัปดาห์หน้าวันศุกร์ที่12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาติ นะคะ โรงเรียนหยุดนะคะรัฐบาลหยุดเป็นวันหยุดราชการนะคะ วันแม่แห่งชาติเพื่อให้เด็กๆนะคะเพื่อให้คุณครูไป ร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาตินะคะก็หยุด1วันเราจะพบกันครั้งต่อไปคือ วันศุกร์ที่19 สิงหาคมนะคะเรียนเรื่อง ภาชนะที่น่ารู้และหน้าที่ อ้าวนั่งที่ก่อน เด็กๆนั่งที่ อ้าวใครตั้งใจเรียนเดี๋ยวไปเรียนคอมพิวเตอร์ต่อ ตอนนี้นั่งให้เรียบร้อย สัปดาห์หน้านะคะ เรียนเรื่องภาชนะที่น่ารู้ และหน้าที่เด็กๆอาจจะเตรียมเป็นภาพนะคะภาพชามช้อนนะคะเป็นต้นมาคนละ1ภาพ อ้าวนั่งที่ อ้าวก่อนปิดกล้องคุณครูก็ขอทบทวน นะคะทบทวน สื่อ ที่นำมาให้ดูในวันนี้ จะดูว่าเด็กๆนั้น ทราบหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาส่งลูกหนูไปนั่งที่ก่อน เดี๋ยวใครตอบได้ได้ไปเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ อ้าวนั่งที่ อ้าวตอบคุณครูดังๆว่า อุปกรณ์ภาชนะที่ครูหยิบมาให้ดูเขาเรียกว่าอะไร อ้าวอันนี้ อะไรนะคะ ทอง เรียกว่า ฝาหม้อฝาหม้อคู่กับกระทะใช่ไหมลูก ไม่ใช่ ฝาหม้อก็ต้องคู่กับอะไร คู่กับหม้อใช่ไหมคะ ใช่ถูกต้องนะคะ อ้าว อันนี้เรียกว่าอะไรนั่งที่ลูกนั่งที่ คะ ชามนี่เรียกว่าอะไรคะ ถ้วย นี่แหละลูก จาน เขียงนี่ล่ะคะอันตราย โอ้น่ากลัวมากมีดห้ามนำมาเล่นถ้าเล่นแล้วบาดมือเลือดออกหรือนิ้วขาดได้เลยใช่ไหมลูก นะคะอันตรายมาก นี่ล่ะคะเรียกว่าช้อนและส้อมอ้าวเก่งมากเด็กๆเก่งมากค่ะ เด็กๆรู้จักอุปกรณ์หลายอย่างวันนี้กลับไปบ้านไปดูในครัวของเราว่านอกจากอุปกรณ์เหล่านี้ยังมีภาชนะอะไรอีกที่ใช้ใส่อาหารรับประทานพบกันใหม่นะคะวันที่19นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ